ไปด้วยกันไหม ไปตกปลากันหรือเปล่า กับมันจะทันไหมถ้าชวนเธอ
ปับครับ ไปอีกแล้ว ก็สวัสดีพี่ๆนาๆเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องชิงหลิวหมายธรรมชาติ Hera Fishing Thailand นะครับ ตกชิงหลิวเฮล่าสไตล์ไทยแลนด์ ก็พบกับผมนะครับผมเจมส์หลิวอิสระ ทำไมคลิปนี้ผมถึงต้องใช้ชื่อหลิวอิสระนะครับ เพราะว่าได้ความอนุเคราะห์จาก นาเบิ้มนะครับ ท่านนี้ได้ให้ผมเข้าในร่วมทีมหลิวอิสระ ซึ่งมีผมคนเดียวนะครับที่เป็นสายป่า นี่ครับโลโก้ อย่างนี้ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับอ่านว่าโดริมิสึ แปลว่าอิสระนะครับผม ตามคอนเซปต์ครับ ชิงหลิว คือความอิสระในการตกปลาของเรา มีสิ่งใหม่ๆมากมายในการตกชิงหลิว ไม่จบไม่สิ้นครับ โอเคครับก็วันนี้ผมมาหมาย จะเรียกว่าอะไรครับ เหมือนจะเป็นรางน้ำดีกว่า ไม่ใช่บ่อไม่ใช่อะไรนี่นะครับที่ตกปลาผมมีแค่นี้ ยาวไปถึงนู้นประมาณสัก 2-3 เมตรนะครับผมไม่ใหญ่มาก ซึ่งหมายเนี้ยผมเคยมาช่วงปีที่แล้วนะครับก็มีปลานิลไซส์สวยๆเยอะเลย เป็นบ่อเป็นรางน้ำพักน้ำกลางนานะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ มีของใหม่ครับผม นี่ เพิ่งได้ลองมาบ้างแล้วนะครับ The Big Fish สูตร2นะครับ The Big Fish สูตร2กลิ่นหอมมากครับเย้ายวน วันนี้ผมจะมาใช้คู่กับ The Big Fish สูตร1นะครับ ผสมรวมกัน กับหมายธรรมชาติรางน้ำหมายนี้นะครับผม ก็อุปสรรคจะเยอะมากเลยบัวเบอร์เต็มเลยนะครับถ้านานาถ้าได้สนใจนะครับ The Big Fish สูตร1กับ The Big Fish สูตร2นี้ ก็ติดต่อได้เลยนะครับที่ Facebook Line แล้วก็เบอร์โทรนะครับของน้าป้อม คนหลังคันนะครับ The Big Fish โอเคครับผม พูดไปก็ไม่เห็นปลา รับชมดีกว่า ก็เดี๋ยวผมจะลองจากระยะ36นะครับตกแบบไม้ตายญี่ปุ่นนะครับ สวะค่อนข้างเยอะนะครับจะเป็นซากต้นก้านธูปนะครับที่อยู่ข้างใน นี่นะครับ หมอไทยเยอะมาก ลองดูครับ ลงไปก็มีอาการแล้วนะครับ แล้วครับมีอาการแล้วครับถอนครับถอนครับ ถอน เดินเดินเดินปับครับเรียบร้อย ปลาหมอครับผมแต้มแรกมาแล้วไปอีกแล้วครับปลาหมอ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ยปลานิลครับผมมาแล้ว ปลานิลครับ ใส่แว่นๆอันนี้เอาแล้วครับปลาเค็มครับ ได้แล้วครับผมปลาหมอครับ ผม นี่ธรรมชาตินะครับ หมอครับผม ไปแล้วครับปลาหมอ โอ้นี่ไซส์สวยเลยครับปลานิลครับผม มาอีกแล้วครับผม สวยสวย ไปหนึ่งแต้มครับผม ปลาทูครับผม โอ้อ้วนจริงครับโอ้ยอ้วนตุบเลยครับ ไซส์งามเลยนะครับผมปลานิล เล็กนะครับปล่อยครับเล็กเกิน ใจสวยเลยครับปลานิลนี่แก ดูเลยครับผมปลานิล ปิ๊บ ไม่ได้บิ๊กแล้วครับติดยาก นี่ครับผมสายสวยๆธรรมชาติ ใส่อันนี้ก็ได้ครับใส่ปลาเข็ม
มีร่องน้ำไม่รู้ ฝั่งพ่อหรือไม่จำไม่ได้ เฮ้ยแจ๋วเลยเว้ย
เนี่ยมันจะมีไซส์เนี้ยเยอะ
พ่ออยู่แถวที่ไหน
ได้ตัวแล้วครับผม
แถวพ่อ
อีกหนึ่งแต้มครับผมเล็กๆปลานิล เล็กๆครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็จบทริปเพียงเท่านี้นะครับผมได้เวลาละก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ สำหรับหมายนี้ก็ The Big Fish ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ สำหรับหมายที่ไม่ได้ตกมาเป็นปีแล้วนะครับ คือเมื่อก่อนจะโล่ง จะไม่มีต้นก้านธูปจะไม่มีบัวนะครับ อุปสรรคอะไรจะไม่มีนอกจากลมแค่นั้นครับ แต่วันนี้มาก็คือ เท่าที่เห็นครับมีบัวมีต้นก้านธูป อุปสรรคเยอะครับแล้วก็มีเศษซากที่เขาตัดทิ้งเอาไว้กองอยู่พื้นน้ำนะครับ ก็วันนี้ก็ ผลงานก็ใช้ได้เลยนะครับผม โอเคครับก็ยังไงก็ฝากนะ สนใจเหยื่อ The Big Fish นะครับทั้งสูตร1และสูตร2ก็ติดต่อได้ทางมุมนี้เลยนะครับผม ติดต่อได้ที่นาป้อมนะครับคนหลังคันนะครับผม มีทั้ง LINE แล้วก็เบอร์โทร โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมได้เยอะขนาดไหน นี่ครับผลงาน The Big Fish วันนี้นะครับผมสุดยอดเลยครับ หมายธรรมชาติไซส์ สวยๆก็มีราวๆ2 โล ถึง3 โลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะอาจจะมาซ้ำหมายนี้ต่อนะครับสำหรับทริปหน้า แต่เราต้องดูจังหวะเวลาแล้วดูสภาพอากาศอีกทีนึง เพราะตอนนี้ก็มาทางด้านหลังแล้วนะครับเริ่มเขียวมาแล้ว นะครับยังไงก็ฝากนะติดตามชมทริปต่อไปโดยกด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับผม เจมส์ หลิวอิสระ ก็กลับขอบคุณครับนานาที่ได้เยี่ยมชมนะครับผม